คนหาเรื่อง
จะมีเรื่องที่ไหนสมจิตก็พร้อมหาเรื่องไม่ว่าจะไกลหรือไกลเอาเองก็พร้อมหาเรื่องไม่ว่าไปอยู่ที่ไหนพวกเราก็พร้อมหาเรื่องมีเรื่องอยู่ที่ไหนที่นั่นมีคนหาเรื่อง
ไม่ว่าจะไปที่ไหนพวกเราก็พร้อมหาเรื่องหามิตรไม่หาศัตรูไปหาพ้องไปหาเพื่อนตะลุยไปด้วยกันเพื่อหาเรื่องราวในทุกๆเรื่อง
มาแล้วเปิดตัวมาแล้วจ้าให้เจ้าวินมาแล้วจ้ามา
ไม่ว่าใต้จะที่ไหนก็จะไปไม่ว่าใคร
ถ้าวิ่งแข่งกับผมนี่ผมสู้ได้ไหม
ควายต่อให้
บอกว่าจะไปไม่ว่าใกล้หรือว่าไกลสมจิตบอกว่าจะไป
สวัสดีครับอยู่กับผมสมจิตจงจอหอครับ
สวัสดีครับ ผมอเอกมงคงชีวิตครับ
และผมวี่คนหาเรื่องครับ
กับรายการค้นหา
คนหาเรื่อง
อย่ามัวแต่นอนสมจมปากและทุกทนออกตามล่าประสบการณ์มันยังมีแรงไว้ลุยผจญ
ท่านผู้ชมครับวันนี้รายการคนหาเรื่องครับนำท่านผู้ชมมาที่จังหวัดชลบุรีพูดถึงมาจังหวัดชลบุรีวีวีนึกถึงอะไรบ้าง
ข้าวหลามหนองมน
อ๋อ
อาหารทะเล บางแสนเนี่ยคนเที่ยวเยอะสุดๆเลยช่วงนี้ยังไงก็ต้องบางแสนพี่
โอ้ นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งครับวีวีครับ
ครับ
อย่างที่พัทยาที่คนก็ไปบ่อยแต่ที่จังหวัดชลบุรีแห่งนี้ครับมีประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานมากกว่า150 ปี
โอ้โห
นั่นก็คือประเพณีวิ่งควายนั่นเอง
โอ้โห
ดังคำขวัญที่ว่า
หอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ
ไม่ใช่แล้วอันนั้นสุราษฎร์
กระตุกเส้นแรงไงถอยที
หอยใหญ่ไข่แดงแหล่ง
ฮะ อันนั้นมันสุราษฎร์ธานี
ทะเลงามข้าวหลามอร่อย
โอ้โห
อ้อยหวานจักสารดีประเพณีวิ่งควาย
นี่ไง
ซึ่งอย่างที่พี่สมจิตบอกแหละก็ประเพณีวิ่งควายเนี่ยสืบสานมาอย่างยาวนานผมเชื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยเคยได้ยินประเพณีวิ่งควาย
ได้เห็นด้วยแหละ
หลายคนอาจจะได้เห็นในทีวีแต่วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปลุยข้างในลานที่เขาเอาควายวิ่งกันปบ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 ผมอยากรู้ว่ามันจะตื่นเต้นขนาดไหนทั่วโลกอ่ะคนต่างชาติอ่ะซื้อตั๋วเครื่องบินมาแทบจะเป็นหนึ่งใน
ครับ
Unseen Thailand แล้วนะทุกวันนี้
ที่สำคัญนะเขาบอกว่าเป็นมรดกทางภูมิปัญญาของชาวไทย
ครับ ใช่
ของจังหวัดชลบุรีด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้เป็นขึ้นเป็นวัฒนธรรม
วัฒนธรรมใช่แล้ว
ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็เรื่องราวในวันนี้จะเป็นยังไงการวิ่งควายจะดุเด็ดเผ็ดมันเหมือนรถฟอร์มูล่าวันไหม ไปดูกันดีกว่าครับ
ไปชมมันครับ
ไป
ไม่ใช่ทางนี้
กระโดดน้ำไปเลย
เอาละครับ ในที่สุดก็มาถึงประเพณีวิ่งควายประจำปีนี้แล้วนะครับ ไปดูกันว่าจะสนุกและมันแค่ไหน
และตอนนี้ครับเราจะอยู่กับท่านรองนายกครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตท่านแนะนำตัวหน่อยฮะ
ครับก็ก่อนอื่นผมขอเป็นตัวแทนของท่านนายก
ครับ
เทศมนตรีเมืองชลบุรีคือท่านสุทธิกรจำเริญมานิต
ครับ
ครับ
วันนี้ท่านติดภารกิจก็เลยมอบหมายให้ผมมาให้ข้อมูลสำหรับ
ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องงานวันนี้ งานวิ่งควายของเราเนี่ยมันผ่านมาผ่านไปกี่ปีแล้วครับท่าน
คือปีนี้เป็นครั้งที่153 ครับครั้ง
เท่ากับ 150 กว่าปี
ครับ
ใช่ฮะ
แล้วงานในครั้งนี้นี่จัดกี่วันครับ
งานในครั้งนี้มันเริ่มตั้งแต่วันที่8ตุลา
ครับ
จนถึงวันนี้คือวันที่16ตุลาขึ้น14ค่ำ
ขึ้น14ค่ำ
จะไปตรงกับวันไหนก็แล้วแต่
นั่นคือวันวิ่งควาย
มันเป็นวันวิ่งควาย
ในงานมีกี่โซนกี่แบบบ้างครับ
งานนี้แยกออกเป็น2ส่วน
ครับ
ส่วนคาราวานสินค้าการละเล่นพื้นเมืองวันที่8เนี่ยเราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคือท่านธวัชชัยศรีทองพร้อมท่านนายกอบจคือท่านวิทยาคุณปลื้ม
ครับ ครับ
ครับ
ทำการบวงสรวงพระเจ้าตากสินที่หน้าวัดใหญ่
ครับ
แล้วก็พอมาวันที่9เราก็มีคาราวานสินค้าวันที่10เราก็มีการเพ้นไฟเนี่ยอย่างที่ท่านเห็นนะครับเนี่ยคือรางวัลที่เด็ก
ฮะ ครับ อ๋ออย่างนี้เหรอฮะ
อ๋อ
เนี่ยนะที่เอามาเพ้นไฟนะครับ
ก็เป็นการแข่งขัน
ปั้นขึ้นมา
เป็นการแข่งขัน
มาระบายมาเพ
โดยเยาวชนของเรา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนในท้องถิ่นปีนี้เป็นประวัติศาสตร์ได้มา13โรงทั่วจังหวัดชลบุรี
หลังจากนั้นงานอื่นมีอะไรต่อเนื่องครับ
พอวันที่11 12ก็มีการประกวดพระ
อ๋อ
ฮะ
ในโดมเนี่ยแหละครับ
มีการประกวดพระ
อ๋อ
ประกวดพระเครื่องปีหน้าเห็นท่านพยัคฆ์คำพันธ์ท่านมีความประสงค์อยากจะมาร่วมกับเราด้วย
โอ้เพื่อสร้างสีสันงานให้คนเยอะ
ฮะ
ถูกต้องครับ
ขึ้น ครับ
แล้วก็มีประกวดนางฟ้าจำแลง
อ๋อ
ผู้ชายที่แปลงเป็นผู้หญิงอะ
อ๋อ
อ๋
อ๋อเจลดิ
LGBTQ
เนาะ
อโอเค
อาจารย์คำนี้เนาะ
อ่ะแสดงว่างานที่จัดที่นี่เนี่ยนอกจากจะมีวิ่งควายแล้ว
ท่าน
ครับ
ผมใช้คำว่าอย่างนี้เหมือนเป็นงานประจำปีได้ไหมของชลบุรี
ได้ครับ
ได้เลยใช่ไหมเพราะว่ารวมทุกอย่างอยู่ในนี้
ก็เป็น
ซึ่งทุกวันกิจกรรมมีทุกอย่างทุกวันเลยแต่ละวัน
เลย โอ้แน่นเอียนเลย
นั่นใช่ไหม
9 วัน9คืน
9วัน9 คืน
มีมหกรรมดนตรีมีมหกรรมการประกวดทุกอย่าง
โอ้
ทุกอย่างเลย
เลย
โห
โอ้โห แล้วไฮไลท์ที่สุดคือวันนี้
ไฮไลท์ที่สุดคือวันนี้
คือ
ก็คือตั้งแต่เช้ามาเนี่ยเราก็มีการตั้งขบวนแ
ครับ
ครับ
ห่รอบเมือง
ครับ
แล้วก็
มาแล้วก็ มาทำพิธีเปิดกันที่นี่
ครับ
ได้รับเกียรติจากท่านนายกอบจกับท่านนายกเหล่ากาชาดไปทำพิธีวิ่งควาย
วิ่งควาย
แข่งขันนะ
คือการแข่งขันวิ่งควาย
นั่นก็คือไฮไลท์ของวันนี้
แพ้แล้วของวันนี้
เราจะไปดูการแข่งขันควายแต่ว่าขอไปดูสุขภาพควายก่อน
เชิญเลยครับ
ว่าเป็นยังไงเขาดูยังไง
ได้ครับ เริ่มครับ
ว่าควายสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์
ตรวจยังไงอันนี้ก็อยากรู้ด้วย
ได้ครับ ได้รับเกียรติจากปศุสัตว์จังหวัดชลบุรี
ครับ
ท่านชาวนาทองเย็น
ครับ
มาเป็น พันธมิตรร่วม
อ๋อ
ในการเชิญผู้เชี่ยวชาญทั่วประเทศนะครับไม่ใช่จังหวัดชลบุรีอย่างเดียวนะ
ครับ
มาทางอีสาน
มาทั่วเลย
มาทั่วเลย
เอางี้ดีกว่าท่านรองนำเลยดีกว่า
เอาละ
ป้าเชิญเชิญ
ไป
ไป
เชิญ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 
โอ้โห เรียกได้ว่ากิจกรรมของประเพณีวิ่งควายนั้นแน่นเอียดในแต่ละวันเลยนะครับ แถมยังรวมเอาควายสวยงามจากทั่วประเทศมารวมกันไว้ในที่เดียวเลย
เอาละครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในคอกควายที่บอกว่าเป็นคอกควายเผือกด้วยทีนี้การดูสุขภาพดูยังไงต้องขออนุญาตสอบถามนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นนักกรรมการใช่ไหมครับ
ครับผม
ขอดูสักตัวหนึ่งได้ไหมขออนุญาตดูไหมว่าตัวไหนสมบูรณ์ อ่ะขอดูตัวนี้ฮะ แล้วมาดูตัวนี้ดีกว่าว่าสมบูรณ์ยังไง
เดี๋ยว อย่างนี้
นะ
เดี๋ยวมอบรางวัลไปเลยดีกว่า
เอางั้นเหรอ
เอามอบรางวัลเลยเพราะมารอแล้ว
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูว่าควายสุขภาพดีแล้วได้รางวัลที่หนึ่งด้วยเนี่ยเขาดูยังไง
ครับผมอันนี้เป็นลักษณะควายเผือก
ครับ
ควายเผือกเนี่ยก็จะมีลักษณะเฉพาะของเขาอีกอย่างหนึ่ง
ยังไงฮะ
คืออัตลักษณ์ของเขาคือความเป็นเผือกความสมบูรณ์ที่ไม่มีสีดำ
ไม่มีสีดำเลย
ในตามร่างกาย
ไม่มีสีดำเจือปนในร่างกาย
เจือปนในร่างกายนะครับถ้าดูสุขภาพเราก็ดูที่จมูกจะมีความชื้น
จมูกนี่แหละฮะ
อ๋อตรงนี้เขา
ครับถ้าอุณหภูมิเขาสูงมันก็จะแห้งๆใช่ไหม
ครับ
แสดงว่าเป็นไข้เป็นอะไรแล้วดวงตาแจ่มใสไหม
ดวงตา
อ๋อดวงตา
แจ่มใสครับแล้วดูผิวหนังไม่มีพยาธิภายนอกเกลี้ยงเกาสะอาดมาดูที่กล้ามเนื้อนะครับการโชว์ของกล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อขาเขา
กล้ามเนื้อทั้งลำตัวเลยครับผิวหนังทั้งลำตัวอันนี้คือดูสุขภาพนะครับแต่ถ้าดูสวยงามก็จะดูอีกแบบหนึ่ง
หน้าหลัง ทั้งลำตัวเลย เหรอ
นอกจากสุขภาพดีแล้วนะครับดูสวยงามเนี่ยต้องดูที่สัดส่วนร่างกายว่ามีความ
อ๋อ
smooth ของร่างกายไหมกล้ามเนื้อ smooth ไหมไม่มีส่วน โผล่ออกมากระดูกโผล่ออกมาไหมกระดูกสะโพกโผล่ออกมาไหม
นั่นแสดงว่ามีการประกวดอยู่สองอย่างเหรอควายสุขภาพกับควายสวยงาม
ไม่ คือมันประกอบกันครับ
อ๋อ แต่ว่าตัวเนี้ยทุกอย่างรวมตัว
ครับผมอันนี้ก็ครับควายเผือกเข้าลักษณะ
สวยงาม เข้าลักษณะแล้วได้ที่หนึ่งเลย
ครับผม
ก็คือน้องตัวนี้ได้ที่หนึ่งแสดงว่ามีความสมบูรณ์ของคุณสมบัติควายเผือกครบอยู่ในตัวนี้เลย
โครงสร้างเขาก็ใหญ่
พี่เคยเห็นควายตัวใหญ่ยี่ไหม
ผมบอกตรงๆ ผมไม่เคย
นี่สวยมากเลยนะ
สวย
อันดับหนึ่งนะ
แล้วดูสะอาดด้วย
ถามหน่อย
นี่
ราคาเท่าไหร่
ซื้อมา1.4 ล้านครับ
ล้าน
ล้านสี่
ล้าน
ล้านสี่
ขายเท่าไหร่
ไม่ได้เปิดไว้ครับ
โอ้
ไม่ได้เปิดไว้
ราคาควายแพงมากนะท่านนะ
ครับผม
โอ้โหเป็นล้านๆเลยนะ
โอ้
โอ้นี่ถือว่าอีกอย่างหนึ่งที่เกษตรกรรู้สึกว่าคนเลี้ยงรู้สึกภูมิใจ เลี้ยงแล้วรู้สึกว่าเอ้ยได้ราคาด้วย
เพราะว่ามันสวยงาม
ครับ
นะครับสัดส่วนของร่างกายมองเหมือนนางสาวจักรวาลนะครับ
ครับผมเหมือนนางงามเลย
ครับผม เหมือนนางงามเลย
นี่ควายงาม
ก็ต้องดูแบบสัดส่วนไงผมมีคำถามอยู่อย่างหนึ่ง
ว่า
เดินเดินอยู่แถวนี้เคยลื่นขี้ควายกันบ้างไหม
ไม่ได้
ไม่ลื่น
เขาชิน
โอเค
วันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
และตอนนี้ท่านผู้ชมเรามายืนอยู่ที่ลานแข่งควายวิ่งควายจากจุดนู้นมาถึงจุดนี้นี่คือเส้นชัย
บรรยากาศตอนนี้ผมบอกเลยนะครับท่านผู้ชมที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ผมรู้สึกว่าผมเหมือนอยู่ในสนามรถแข่ง
เป็นยังไง
F1 Formula
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ
นี่ มีเส้นชัยแล้วก็มีลานลู่วิ่งที่แน่เขาจะยังไม่ปล่อยควายวิ่งออก
อ๋อ
ไม่ปล่อย
มาใช่ไหม
อ่าฮะ
เดี๋ยวจนกว่าเราไปคุยกันเรียบร้อย
ฮะ
จะปล่อย
อ๋อ
แมตช์ชิงขึ้นออกมา
แมทชิ่งออกมาโอ้โ
จะเป็นแมตช์ชิง
อ่ะ
ห
เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาวิ่งควายยังไงไปตามไปครับ
มาเชิญ
และตอนนี้ครับเรายืนอยู่กับกูรูที่รู้เกี่ยวกับเรื่องการแข่งควายในวันนี้สวัสดีนะครับสวัสดีทั้งสองท่านด้วยฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านครับขออนุญาตถามหน่อยควายเนี่ยเขาแข่งกันกี่รุ่นยังไง
ควายแข่งเนี่ยที่ชลบุรีนี่มี5รุ่น
5 รุ่นรุ่นแรกคือ
5 รุ่น
ซุปเปอร์จิ๋วฮะ
ซุปเปอร์จิ๋ว
ซุปเปอร์จิ๋วยังไง
ซุปเปอร์จิ๋วนี่อายุกี่ปีครับ
ประมาณขวบกว่า
ขวบกว่า
ฮะ
ๆครับ
ขวบกว่าเขาแข่งแล้วเหรอควายขวบกว่าตัวใหญ่ไหม
ก็แข่งแล้วเหรอครับ
ก็ประมาณตัวนี้ฮะ
โอ้โหเลข3อะนะ
นี่ขวบกว่าแล้วครับ
ครับครับ ครับ
อ่ะรุ่นต่อไป
จิ๋วพิเศษ
จิ๋วพิเศษ
ยังไงอะทีนี้
ก็โตกว่าไปหน่อยประมาณ2 ขวบกว่า
2 ขวบกว่า
2 อ๋อ2 ขวบกว่าขยับขึ้นมาอีก
รุ่นที่ 3
จิ๋วเล็ก
จิ๋วเล็ก3รุ่นจิ๋วหมดเลย
จิ๋ว
ฮะ
ครับ
แต่หลังเราจะเล็กนะ จิ๋วเล็ก
ครับ
จิ๋วเล็ก
เป็นยังไง
ประมาณ3 ขวบครับ
อ้าว 3 ขวบ
3 ขวบ
ครับครับ
ครับ
รุ่นต่อไป
จิ๋วใหญ่จิ๋วใหญ่นี่คือควายเนี่ยเขาจะมีการถ่ายฟัน
อ๋อ
คือฟันเขาจะหลุดครั้งหนึ่งประมาณ2 ซี่เขาเรียกถ่ายฟัน
ครับ เราดูออกไหม
ก็ต้องเอามือล้วงดูอ้าดู
อ๋
เหรอ
ครับ
อ
อ๋อต้องรู้แน่นอนนะว่าตัวนี้รุ่นนี้รุ่นนี้
ครับ
ครับ
ไม่มีโกงรุ่นนะ
ไม่มีฮะไม่มี
ไม่มี
รุ่นสุดท้าย
จิ๋วใหญ่แล้วก็ไปควายใหญ่
ควายใหญ่ควายใหญ่
ควายใหญ่
ควายใหญ่เนี่ยต้องถ่าย4 ซี่ขึ้นไป
ต้องถ่าย4ซี่
ฟันหลุดไป4 ซี่
อ๋อ
เราก็ต้องอ้าปากดูอีกแล้วเหรอ
ครับครับใช่
อ๋อก็มันก็คือมีการตรวจเช็คก่อนที่จะลงแข่งก็ต้องมีการตรวจเช็คว่าตรงหรือเปล่า
ครับครับ ครับ ครับครับ ครับครับ
แล้ววิธีการแข่งยังไง
พอแยกรุ่นเสร็จเนี่ยเราก็จะเอาควายแต่รุ่นน่ะมารวมกันเสร็จแล้วก็จัดรอบจัดลู่หมายว่าควายครั้งหนึ่งแข่ง5
ครับ
ตัว
ห้า
4 ตัวแล้วแต่สมมติว่า5
ห้า
ตัวเราก็อาจจะเอาตัวเดียวที่เข้าเส้นชัย
อ่ะ
หรือหลังจากนั้นพอแข่ง5 รอบก็เอา5 ตัวนี้มาแข่งกันรอบชิงชนะเลิศ
อ๋อก็เหมือนกับแข่งรถยนต์เลย
ครับครับ
qualify เหรอ
qualify ใครเข้ารอบก็เอาคนที่เข้ารอบมาแข่งขันกันอีกทีหนึ่งถูกต้องไหมครับ
ครับครับ ครับครับ
คือถ้าหากว่าวิ่งวิ่งไปแล้วคนตกควายทำไงอ่ะ
ก็ไม่ได้ฮะคนต้องติดหลังควายไว้ด้วยที่เข้าเส้นชัย
ทั้งคนทั้งควายต้องเข้าเส้นชัย
ถูกครับ
อ๋อคือถ้าเกิดว่าสมมุติเรานั่งอยู่แล้วถ้าเราล่วง
อ๋อ
ครับ
เราต้องเกาะไว้
ก็มีคนกระโดดขึ้นกลับไปได้มี
นั่นไง
อ๋อยังไม่ถือว่าออกจากการแข่งขัน
ท่านครับ
กระโดดขึ้นไปใหม่ได้
ถามหน่อยเส้นชัยประมาณสักกี่เมตรตรงนี้
ตัวนี้ประมาณ90 เมตร
อ๋อ90 เมตร
90 เมตร
ครับครับ
แล้วต่อระยะเวลาที่ควายหยุดอีกสักกี่เมตร
จากเส้นชัยไปที่เต็นท์นั้นประมาณสัก20ที่เขาจะหยุดตัวเขาเองครับ
หยุดเลย มีไหมวิ่งแล้วไม่หยุดไปออกระยองนี่มีไหม
เลย
จะมี
ไม่ถึง
ฮะ
มีไปออกระยองเนี่ยนะ
คนเลี้ยง เขาจะดักไว้ได้
เหรอ
เวลาควายวิ่งเนี่ยมันเร็วไหมครับเร็วไหม
เคยจับสถิติไหมว่า
เคยจับไหมว่ากี่กิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าวิ่งแข่งกับผมนี่ผมสู้ได้ไหม
ควายต่อให้ควายต่อให้
ฮะ ควายต่อให้ผมเหรอผมวิ่งไวนะ
มีทางอ่ะ
ผมนักมวยนะ
90เนี่ยต่อให้30เลย
อยากลองแล้วอยากแข่งกับควายแล้วอยากแข่งกับควาย
90เนี่ยต่อให้30เลย
เอ้ยผมว่าน่า
โอ้โห
และ
ลอง
ทีนี้การแข่งแต่รุ่นและรุ่นไปเนี่ยสุดท้ายแล้ว
ครับ
ครับ
สิ่งที่ได้จากการแข่งควายเนี่ยคืออะไรครับท่าน
ถ้าชลบุรีเนี่ยเป็นการรักษาวัฒนธรรมประเพณีของจังหวัดชลบุรี อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าการแข่งควายเนี่ยในประเทศไทยไม่มี แล้วก็ทั่วโลกก็ไม่มี คนที่เลี้ยงควายเขาก็จะมีรายได้ตรงนี้ครับ อย่างควายตัวขวบขวาเนี่ยถ้าวิ่งเร็วๆเนี่ยราคาเกือบแสน ครับ
มีซื้อตัวด้วยนะครับเป็นแสนเลย
เหมือนนักกีฬาไงพอแข่งชนะค่าตัวก็เพิ่มมากขึ้นมากขึ้น
นี่ถือว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมในการกีฬาพื้นบ้านด้วย
ครับใช่
โอ้ที่สุดเลยนะ
จริงไหมครับ ที่ว่า ไอการจัดวิ่งควายเนี่ยมันต้องจัดทุกปี ถ้าไม่จัดปีไหนมันจะมีเรื่องของทำให้ควายเป็นโรคระบาดที่เป็นความเชื่อกันอันนี้จริงไหม
มันเป็นความเชื่อคนชลบุรีว่าไม่ได้แข่งเฉพาะในตัวจังหวัดแต่ละหมู่บ้านก็แข่งแล้วถ้า ปีไหนถ้าไม่แข่งเนี่ยเกิดไฟไหม้ก็มี
ลุกเลย
ครับ
สุดยอดครับคุณผู้ชมครับเอาละเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าวิธีการแข่งควายเขาแข่งยังไงแล้วมันจะมันแค่ไหนไปดูครับ
แน่ใจเหรอครับพี่สมจิตว่านักมวยจะสามารถชนะควายได้จริงๆแถมฝั่งควายก็ยังต่อให้อีกด้วยหยามกันสุดๆไปเลยนะครับพี่
ครับท่านผู้ชมตอนนี้การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว
นี่ คนควบควายขึ้นแล้ว ไม่ควบมาเตรียมตัวแล้วนะดูว่ามันจะไปยังไง คิดว่าไวไหม
ผมว่าไว
จะเร็วกว่าคนวิ่งจริงๆหรอ
ต้องดู
เดี๋ยวดูเดี๋ยวต้องดู
ต้องดูนะ
เดี๋ยวต้องดู
มันเหมือนรถแข่งกำลังจะออกตัวเลยนะ นี่เหมือนเลยนะ
เรียกว่าทำงานเป็นทีม
ใช่ครับ
นะ
ลู่หนึ่งมี4คน คนขี่คนปล่อยคน
เอาละ
เอาละธงเอามาละธง
นะผมว่าควายเขารู้ภาษานะรู้ว่าเตรียมตัวจะออก
ใช่
ไหม เขาปล่อยปุ๊บไปเลย
ผมเชื่อว่าเขาฝึกมาเป็นอย่างดีเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
ใช่ใช่
เอาแล้วขาวขึ้นแล้วครับเอาแล้วธงขาวขึ้นแล้ว โอ้โหครับเป๊ะมากเป๊ะมากครับเท้าเกินก็ไม่ได้โอ้ยเกินแค่จมูกก็ไม่ได้
ฟังเสียงนกหวีด
ฟังเสียงนกหวีดนะ นกหวีดไปไหน
ที่มือกรรมการ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้โห
โอ้ย ไป ไปแล้ว
แล้ว
เร็วไหม
กว่ากัน
เร็วไหม
เร็วมาก
ไม่เร็ว
ไม่พิเศษนะครับยังตกใจอยู่ตอนออกเมื่อกี้
ครับ
ช็อกมันเกิดขึ้นเร็วมาก
เชื่อแล้วต่อให้30 เมตรเราก็ไม่น่าจะชนะควายอ่ะ
8,000 บาท
โอ้สุดยอด โอ้โห
6,000 บาทนะครับ
ไปนะครับรอบชิงชนะเลิศนะครับสูพิเศษนะครับ6ตัวเอา ลูกต้องดู7ครับ7
ตะกี้ตกควาย
ตะคิว ขึ้นครับ
พวกจึกจึกจึกขาเดี้ยงเลยต้องไปดูกันตะคิว
เก่งเก่ง เก่ง
เรียกได้ว่าการแข่งขันควายนั้น นอกจากจะต้องใช้ควายที่แข็งแรงสุดๆแล้ว จังหวะการออกตัวก็สำคัญไม่แพ้กัน รวมถึงคนและควายก็ยังต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน สุดยอดไปเลยครับ
เอาละครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าน้องควายที่ใช้แข่งขันจริงๆไม่เราอยู่หน้าเขานี่ไง
หน้าอยู่นู่นที่ตูดมันนี่
ผมอยากรู้ว่า มันขี่ยังไง ยากไหม แล้วคนธรรมดาเนี่ยขี่ได้หรือเปล่า
ขี่ควายเนี่ยจะต้องขี่ช่วงท้าย
อ๋อช่วงนี้
ทำไมครับทำไม
ๆน้ำหนักมันจะอยู่ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้น้ำหนักมันตกมันจะไม่วิ่ง
อ๋อ น้ำหนักกดตรงนี้เพื่อที่เขาจะได้วิ่ง
ครับถามว่าคนทั่วไปขี่ได้ไหมไม่น่าจะได้เพราะตัวนี้พอเขาออกตัวเนี่ยเขาสัตยานไปเลยถ้าคนไม่มีทักษะเรื่องการขี่เนี่ยร่วง
หงายท้องเลย
ไม่แต่ผมมีนักกีฬาไงนักกีฬาที่แบบแข็งแรงมาก แล้วก็เป็นแบบระดับประเทศเหมือนกัน
อ๋อ
ผมอยากให้เขาลองขี่ได้ไหม
ก็คือตอนนี้ล็อกคอลองนั่งดูก่อนถ้าอยากลองขี่เดี๋ยวปล่อยเชือกให้ปล่อยเชือกให้
เอาแค่ลองนั่งก็พอ
ลองดู
เชิญเลยครับ
เชิญเลยครับคุณผมครับผม
ลองดู
ทำให้ดู
เออ
ขึ้นยังไง
ถ้าจะให้ปล่อยเชือกบอกเลยนะ
ปล่อยเชือกได้เลย
ปล่อยเชือกบอก
นี่นักกีฬาเก่า นี่ ดูท่าซะก่อนโอ้โห
มือขวาถือแส้
ถือแส้ถือแส้
อย่าตีมันนั่งวิ่ง
ลอง
อย่าปล่อยเชือกนะคุณขึ้นแล้วคุณนั่งนิ่งเลยคุณเป็นไร
เจ๋งตอนเวลามันขยับนี่ก็น่ากลัวแล้วนะ
เป็นยังไงอ่ะ
เสียว
คุณเสียวแล้วเหรอ
เสียวอ่ะ
พูดถึงว่าการนั่งอ่ะมันถนัดไหม
เอาจริงๆมันไม่ถนัดเลย
บอกเลยท่านผู้ชมนะถ้าใครไม่เคยขี่อยากขี่นะแต่บอกน้องควายนี่เก่งมากวิ่งไวมากเลยนะครับแล้วก็ใช้ทักษะในการขี่ต้องโยกด้วยไหม เอาคุณลองโยกดิลองโยก
เอ๊ะคนนี้เขาโยกเก่งโยกเก่ง
ลงเถอะลงเถอะ
เดี๋ยว ลอง
อย่าเลยอย่าเลยอุ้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 ย
มา เพื่อความเป็นสิริมงคลเดี๋ยวขี่ดูมันจะยากสักเท่าไหร่แค่ขี่ควาย ลื่นขี้ควาย
การเทียบหน่อย ทางโน้น ทางโน้น
เคยขี่ควายมาแล้วไม่ต้องห่วง
โอ้เอาทุกเม็ดนี่เก็บทุกเม็ดเลย โอ้
ปล่อยเลยปล่อยเลยหนึ่งรอบ
อย่านะ ท่านผู้ชมจะบอกว่า feel ในการนั่งควายเนี่ยคือผมเองเคยเลี้ยงควายมาวิธีการนั่งเนี่ยจะต้องใช้ขาหนีบนิดนึงนะฮะหนีบตรงซอกตรงนี้เขาเนี่ยเวลาควายวิ่งมันจะขยโยกขยโยก
หนีบเยอะมัน
จะขยโยกเราต้องใช้ตัว โยกตามตัวไปด้วยใช่ไหมฮะพอโยกตามไป ควายก็จะ
โยกเก่งนะเนี่ย
เราจะไม่ตกควายไงอย่างนี้ แค่นี้เองง่ายๆนะโอเคขอบคุณนะครับผมขอบคุณควายด้วย เรียบร้อย
พี่เคยเห็นควายใส่หน้าไหม
ไม่เคยมันใส่ไงวะอุ้ยหาใส่อะไรเงี้ยขอบคุณนะพี่นะ มาแล้วเปิดตัวมาแล้วจ้ะมาแล้วโว้ยมาแล้ววะใครจะเข้าใครจะวิ่งมาแล้วจ้ะมาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งไหมเบอร์หนึ่งหรือเปล่าฮะเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งหรือเปล่าฮะเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเข้าเส้นใจไปแล้ว รอผลครู่เดียวนะครับว่าใครเข้าวินใครเข้าป้ายไปเมื่อกี้มีเบอร์หนึ่งและเบอร์ห้าเชื่อว่าน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งที่เข้าป้ายไปครับ แล้วก็มาถึงคู่ไฮไลท์ในวันนี้ครับนั่นก็คือรุ่นควายใหญ่รอบชิงชนะเลิศ
เป็นรุ่นที่เร็วที่สุด ต้องบอกว่าเร็วที่สุดในวันนี้ก็คือควายรุ่นที่ใหญ่สุดมันก็จะวิ่งเร็วสุดแหละ
ยังไม่เห็นนะว่าใหญ่แค่ไหน
ยังไม่เห็นเพราะเราตอนนี้เราอยู่ตรงเส้นชัย
ถูกต้อง
เราต้องมาลุ้นกันว่าตัวไหนเป็นผู้ชนะในวันนี้
มาแล้วตอนนี้ควบตีมาแล้วดูครับโอ้เร็วมากเร็วจริงๆดูให้เข้าให้เข้าเข้าไปเข้าเข้าเบอร์ห้าโอ้เบอร์สี่เข้าแล้ว เข้าเบอร์ห้าโอ้เบอร์สี่เข้าแล้ว
เบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่แต่พอถึงเส้นชัยเขาเบรกเองนะ
ผู้ชนะคนนี้ นี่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 อยู่นี่เลย โอ้โหครับรุ่นนี้เยี่ยมเลย
นี่ไง
นี่เลยตัวใหญ่จริง
ตอนนี้เราอยู่กับจ็อกกี้นะฮะเป็นไงครับควายตัวนี้ถือว่าประสบความสำเร็จไหม
ครับประสบความสำเร็จมาก
เราวิ่งเร็วแค่ไหนวันนี้
กะไม่ได้แรง
กะไม่ได้
กะไม่ได้แต่เร็วมากใช่ไหม
ยากตรงไหนกับการบังคับควาย
มันก็ต้องยากต้องใช้แรงบวกไปกับมันนะครับ
แรงไปกับเขา
ครับผม
นี่เหนื่อยนะเสียงหอบแล้วเนี่ย
ใช่
เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยลองดูได้ครับเหนื่อย
เหรอจริงเหรอขี่ควายนี่เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยครับ
เหมือนนั่งชิวๆมากเลยอ่ะเหมือนนั่งชิวๆมากเลยอ่ะ
พอเขาเข้าเส้นชัยนะครับท่านผู้ชมเขาดึงกุญแจออกจากควาย ควายหยุดเลย
ไม่ใช่ควายไขลาน
ไม่ใช่เหรอ
กุญแจรถเขา
กุญแจรถเขา
น้องเขาชื่ออะไร
ชื่อแท้ครับ
น้องแท้
ชื่อแท้ชื่อแท้
น้องแท้
ควายแท้
ควายแท้
น้องอายุกี่ปี
ประมาณ
5-6 ปี
นะท่านผู้ชมดูนะว่าลักษณะควายที่วิ่งไวน่ะไม่ได้ตัวใหญ่นะ
ใช่
แต่ตัวเขาปราดเปรียวนะ
ครับ
โอ้ นี่ถือว่าขี่เขานานยัง
นานนะครับ
ขี่ตัวนี้มานานแล้วเหรอ เขาเคยเป็นแชมป์ยัง
เขาเคยเป็นแชมป์รุ่นเล็กๆมาครับ
อ๋อเป็นแชมป์
เป็นแชมป์มาก่อนเคยเป็นแชมป์มาก่อน
มันก็ไล่ครับตามอายุขึ้นมาเจอใหญ่ๆบางทีเขาก็
แพ้
ด้อยหน่อยนึง
แต่วันนี้ถือว่าสำเร็จแล้ว รุ่นใหญ่เขาได้แชมป์มาแล้ว
ครับผม
โอ้โหอ่ะยินดีด้วยนะครับ
คือ
ครับผม
มันต้องมีความสัมพันธ์กันนะทั้งคนขับทั้งควายคนปล่อยอยู่ข้างหน้า
เอ อ ทั้งคนขี่
คนตีตูอยู่ข้างหลัง
คนขี่
โอ้ทุกอย่างทีมงานต้องสมบูรณ์แบบ
ครับ แต่หัวใจคนขี่สำคัญที่สุด
ครับผม
ใจต้องถึง
ครับทุกอย่าง
แล้วถามหน่อยไอตอนเข้าเส้นชัยอ่ะทำไมเขาหยุดอ่ะ
ทุกอย่าง เคยฝึกมาตั้งแต่เล็กๆครับ
อ๋อคือฝึกมา
โดนฝึกมานานฝึกมานาน
ครับผม
เราถึงแบบพอเห็นเขาเข้าเส้นปุ๊บเขาเบรกไงแ
จนชำนาญ
ใช่ครับ
ใช่
ต่ผมรู้เคล็ดลับ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เขาดึงกุญแจออก
กุญแจรถเขาอ๋อวันนี้ขอบคุณนะ
ครับผม
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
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 ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วย ที่หนึ่งครับที่หนึ่งครับ
ยินดีด้วยโอ้
สุดยอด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 
แชมป์โอ้
น้องแท้ เยี่ยมมากสัมภาษณ์น้องแท้ครับ
นี่สัมภาษณ์น้องแท้หน่อย
เรียบแลบแลบ
เป็นไงครับดีใจไหมครับ ดีใจไหมครับ
ใจครับ
ดีใจครับ
คือตอนนี้เห็นควายแข่งกันแล้ว
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่เคยเห็นคือคนแข่งกับควาย เคยเห็นไหม
ไม่เคยอะ
เคยเห็นไหมพี่เคยเห็นไหมเคยเห็นคนวิ่งแข่งกับควายไหมพี่ว่าใครจะชนะระหว่างคนกับควาย
ไม่เคย
เอางี้ระหว่างควายกับคนเนี่ยใครจะชนะ
อุ้ยไม่ใช่
เฮ้ยคน
คนกับควาย
คือเราเอาตัวที่แบบเจ๋งๆมาเลย
จริงเหรอ
มาวิ่งแข่งกันเลยเพราะว่าผมก็นักกีฬาเก่าเหมือนกัน พี่สมจิตก็
นี่ก็นักมวย
นักมวย
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
ไป
แหมพิธีกรของเราทั้ง3คนก็สรรหาเรื่องจริงๆนะครับวันนี้จะวัดกับควายซะแล้วไปดูกันว่าพี่ๆเขาจะสามารถเอาชนะควายเพื่อแฟนๆรายการของเราได้หรือไม่
คนพร้อม ควายพร้อม เข้าที่
โอ้โหเฉือนกันนิดเดียวเองนะครับน่าเสียดายจริงๆพลาดปีนี้ปีหน้าเอาใหม่นะครับพี่ๆ
เมื่อกี้ชูมือแล้ว
มันคือจมูกควายยาวกว่าถ้าถ่ายรูปนี่จมูกควายเข้าเส้นนะ
ผมรู้สึกว่าผมชนะนะเมื่อกี้
ก็นั่นน่ะสิ
ใครชนะ
โอ้โห ควายชนะ
ผมว่าผมวิ่งเร็ว เร็วที่สุดในชีวิตผมแล้วเมื่อกี้
พยายามเต็มที่
เต็มที่แล้วแล้วผมคิดว่าผมมาชนะด้วยเพราะผมเข้าเส้นทางอย่างนี้เลย
ครับ
แต่หันเหลือบหันไป
ควายนำ
ไปอยู่ข้างหน้าแล้วล่ะสิ
โอเคสรุปภารกิจนี้เราสู้ควายไม่ได้ครับ
โอเค ครับ สู้ไม่ได้ครับ
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวของประเพณีวิ่งควายที่จังหวัดชลบุรีแห่งนี้ตั้งแต่เริ่มเข้างานนะครับกิจกรรมมากมายเลยตั้งแต่เริ่มตรวจสุขภาพควายแล้วก็ควายสวยงามสุดท้ายแล้วนี่คือการวิ่งควายรอบชิงชนะเลิศครับ
อย่างที่พี่สมจิตบอกนะครับงานนี้เป็นงานใหญ่จริงๆนะครับก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมางานวิ่งควายในทุกๆปีนะครับทุกวันขึ้น14ค่ำเดือน 11ก็จะมีงานที่ชลบุรีแบบนี้ในทุกๆปีนะครับก็อยากเชิญชวนมากันทุกๆคนเลยนะครับ
ครับ ถูกต้องครับ ครับ ครับ
แต่สุดท้ายเลยเนี่ยผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับท่านผู้ชมผมเชื่อว่าประเพณีการวิ่งควายเนี่ย สืบทอดกันมานะเป็นประเพณีแทบจะเป็นวัฒนธรรมแล้วก็
ครับ ครับ
ผมเชื่อว่ามันเป็นการบ่งบอกความเป็นไทยของเราด้วย
ครับ
เราภูมิใจแล้วเราก็ส่งมอบความภูมิใจให้คนรุ่นหลังต่อไปอีก
ครับ
ที่แน่ๆนะครับท่านผู้ชมทางบ้านท่านใดมีเรื่องดีเรื่องเด็ดเรื่องดังเรื่องว้าวเรื่องโดนเนี่ยส่งมาให้เรา 2-3 คนจะไปหาคุณถึงที่เลยทีเดียวครับ
วันนี้นะครับผมสมจิตจงจอหอครับ
ผมอเอกมงคลชีวิตครับ
และผมวี่คนหาเรื่องครับเจอกันใหม่ครับในสัปดาห์หน้าครับกับรายการ
คนหาเรื่องสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีครับ
เดี๋ยวแว่นผมไปไหน
นี่อยู่นี่
โอ้โหตกใจนึกว่าวิ่งแว่นร่วง
โอ้ โห
โอ้โห
ปีหน้าล้างตาแน่รับรองผมจะใส่รองเท้าวิ่งมา คือควายมันมีเล็บไง ใช่ไหมตะกุยกีบไงโถรู้นี่
ทำไมพี่เท้าพี่ไม่มีเล็บเหรอ
มันมีรองเท้าด้วยหนักด้วย
อ๋อถ้าถอดรองเท้าเอาเล็บจิกวิ่งเหรอ
ไม่เอาผมทำกีบมันเลยปีหน้า ดูนี่ใครจะชนะควายมึงดูเจอกูแน่
จะต้องเจอหอไม่พบเจอวีวีสุดเศร้าเรื่องไหนก็ไปนำเสนอเจ้าเขาเล่าเรื่องจนไม่มีเบื่อเปิดทีวี
ซึ่งวันนี้นะครับผมและโอเอกครับจะพาท่านผู้ชมนั้นมารู้จักประเพณีที่มียาวนานมาถึง114 ปี
ตอนเนี้ยรอบเรือเราอ่ะมีแต่เรือเรือเรือ
โอ้โห อะไรกันเนี่ย คนหาเรื่อง